วันหนึ่ง มีคนคนหนึ่งชื่อไนท์ เขากำลังหลับอยู่ตอนณตีสี่ เขาได้ลงจากบันไดมา
โอ้นี่มันบ้านไหนวะเนี่ย
เออ
แม่งโคตรล็อกเลยอะ
นี่แหละที่เรา นี่แหละที่เราไปฝากแอปเปิลทองกันอ๋อ
ไอ้เหี้ยว
ฮัลโหลครับผมคุณนายอยู่ปะครับ
ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่
ไอ้แซ่บตอบมาดิ
ไอ้นายไม่อยู่ครับ
ตอบไหม โอ้
โอ้เลยครับ ไหน
คุณนายครับ
ไหน
เชี่ยไหน
ไหน
อะไรครับ
What's up?
เอ้า เวรละ
เอ้า
อ่ะ sorry ครับ sorry ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้
เชิญทางนี้ครับ
แม่งยังกับบ้านผีสิงเนี่ย ที่ดีนะยังมาฝากแอปเปิลกัน
เราก็ได้เข้าไปบ้านในไนท์ จากที่ว่าเพื่อนสองคนนี้เขามีแผนอะไรกันแน่ มาดูต่อกันนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยประตู
เฮ้ยเฮ้ยไหนไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้าง
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
เฮ้ ไอ้เฮ้เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้นาย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หน้านายเหมือนตีนเยอะเลยไม่ได้เจอตั้งนาน
พวกนายหลังค่อมไม่ขนาดขนาดนั้นเลย พวกเจ้าอ่ะ จะมาทำอะไรกันล่ะ
เฮ้ย
ฮะ
มีเรามีเรื่องอะไรจะขอร้องอ่ะ
โอเค โอเค
พอดีเราต้องเดินทางต่างประเทศเว้ยมันก็กลัวโดนแอปเปิลทองโดนขโมยอ่ะ
เหรอ อืม
เราต้องขอฝากแอปเปิลทองหน่อยละเอ้ย
ทำไมอ่ะ เหตุผลทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวโดนขโมย
ขโมยคุณจะไปที่ไหนนะครับ
ไอแจ็คมั้งแสบ
ฝากไว้กับนาย
ไอแจ็คมั้ง
โอเคครับ พวกคุณ อ่ะ อ่ะ ถัดจากนั้นเป็นต้นมา พวกเขาก็ออกไปทำงาน
เอ้ยเร็วไม่ได้แล้ว เอ้ย
เชี่ยสายแล้วแสบ
บ๊ายบายเราหัวเรื่องแอปเปิล
เฮ้ยมึงผิดทางไอ้เหี้ยกลับมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ทาง
โอ้ทำแอปไอ้เหี้ย อืมมุมกระโดดเลยเหรอ
หิวจังเลยอ่ะ ดึกแล้วตอนเนี้ย ไปหาอะไรกินดีกว่า ไป ไปหาอะไรกินกัน
และ
โอ้ย คนตายตามไม่ทัน กลับแล้ว มีแค่แอปเปิลทองคำ แต่วันนี้หิวมากเลยอะ ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาเลย กินดีกว่า เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ได้ เราห้ามกินเด็ดขาด เราสัญญากับเพื่อนว่าเราจะคืนให้ แต่ว่ามัน มันหอมอะ หอมมากเลย ทนไม่ไหวอะ แดกแม่งเลย มีอีกปะวะ มีอีกปะไม่มีแล้วเหรอ มีไหม ไม่มีแล้ว โอ้เซ็งเป็ด กลับแล้ว แล้วก็
เอ้ย โอ้เหนื่อยจังเลยสงสัยต้องไปทวงแอปเปิลคืนแล้วล่ะ
ตอนนี้แม่งเหนื่อยมาก เออทวงแอปเปิลคืนอ่ะ
เออเพื่อนอ๋อ
โคตรเหนื่อย โอ้โห แม่งไล่ตบเกียนบอส
เฮ้ย
ไล่
นาย นาย
เออเป็นไงฮะฮะไปเที่ยวมาแล้วเป็นไงฮะฮะฮะ
เปิ้ลท้อง
เออสนุกมากเลยเฮ้ยและแอปเปิลทองคำอ่ะ
เออ ชิบเอง
ฮะ
ทำไงดีวะ เออเราเราเรา เราเก็บไว้เพื่ออนาคตนะนะเราก็เลยกินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย
คุยเร็วไปสุด
เร็ว ไอ้เร็ว ระเบิดแม่งเลย
ตาย ตายแม่งเลย
ดีแล้ว
โอ้ย โอ้ย จะทำไงกับบ้านนี้เนี่ย
ระเบิดดังตูม
ผลกรรมของพวกเขานั้น ของนายนั้น นายได้ตายไปได้ตายอย่างโหดโหด โดยฝีมือของ เอฟ เอฟ กับอินเดียนาโจน แต่ชีวิตของไนท์ครั้งสุดท้ายนั้น เขายังเหลือแอปเปิลทองคำของเขาไว้อยู่ ซึ่งสองคนนั้นไม่รู้ตัวเลย